รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทางธรรมค่ะ รายการที่คุณผู้ชมจะได้หลักธรรมจากการท่องเที่ยววัดนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะส้มพาคุณผู้ชมมาที่วัดหนังราชวรวิหารค่ะ มีคนกล่าวเอาไว้นะคะว่าหนังไม่เหนียวอย่ามาเที่ยววัดหนัง อยากรู้ที่มาของคำนี้มากๆเลยว่าเป็นเพราะอะไร รวมถึงจะพาคุณผู้ชมนะคะมารับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมด้วยเพราะว่าถ้าเรามาวัดหนังแห่งนี้แล้วไม่กล่าวถึงหลวงปู่เอี่ยมเรียกได้ว่ามาไม่ถึงวัดหนังจริงๆนะคะเพราะว่าหลวงปู่เอี่ยมนั้นนะคะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารับทราบถึงประวัติของท่านและที่สำคัญค่ะจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะคะรวมถึงประติมากรรมด้วยเพราะว่าพระประธานของวัดหนังแห่งนี้มีความพิเศษโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากวัดอื่นๆค่ะ แต่คุณผู้ชมคะช่วงแรกนี้นะคะอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าทางรายการของเรามีของที่ระลึกจะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะซึ่งของที่ระลึกในวันนี้ก็คือ พระปิดตายันยุ่งค่ะซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ใครหลายคนเสาะหาอยากจะมีเอาไว้ครอบครองรวมถึงส้มเองก็อยากมีเอาไว้เช่นกันค่ะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะคุณผู้ชมมีแค่3องค์เท่านั้นดังนั้นคนที่จะโชคดีที่จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการนั้นก็จะต้องมีกฎกติกาในการรับของจากทางรายการนิดนึงค่ะ ซึ่งคำถามก็ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคำตอบนั้นก็จะมีอยู่ในรายการอยู่แล้วนะคะวันนี้คำถามที่เราจะถามคุณผู้ชมนั้นจะถามว่าพระประธานของวัดหนังราชวรวิหารแห่งนี้มีนามว่าอะไรค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราไปจนจบคุณผู้ชมสามารถตอบได้อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าคุณผู้ชมทราบแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็แค่ตอบไปที่ช่องคอมเมนต์นะคะ ที่ Facebook Live TV5 HD Online นะคะ เข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรมที่กำลังออนไลน์ไปพร้อมๆกับทางโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมที่ตอบได้รวดเร็วที่สุดและถูกต้องนะคะ จะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการไปค่ะ 3 ท่านเท่านั้นนะคะ รีบๆตอบกันเข้ามาเลยค่ะ ทางธรรมนะคะ วันนี้เราได้รับความเมตตานะคะ จากพระอาจารย์สาริกาปัญญาธโรค่ะ พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่น 23 วัดหนังราชวรวิหารนะคะ ซึ่งท่านจะเป็นผู้นำเราเที่ยวชมจุดสำคัญภายในวัดหนังราชวรวิหารแห่งนี้ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรโยมส้มและก็เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ค่ะ
อาตมาภาพจะแนะนำประวัติว่าวัดมีความเป็นมาอย่างไร
ค่ะ
นะครับก็คือวัดเนี่ย เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
อืม
หรือว่ากรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนี่คือว่า
ค่ะ
หรือจะเก่าแก่กว่านั้นก็เป็นได้ นะครับที่เรียกว่าวัดหนังเนี่ยเพราะว่า โบราณคนโบราณหรือว่าเรื่องเล่า จากคนเฒ่าคนแก่หรือว่าจากการเก็บข้อมูลเนี่ยว่ากันว่าวัดหนังเนี่ย ที่ได้ชื่ออย่างนี้เพราะว่า มีการค้าขายเครื่องหนังสัตว์ใช่ครับ
หนัง อ๋อ
นำมาพำนักไว้ที่วัดบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้พ่อค้าวานิชต่างๆเนี่ยเอาหนังมาตาก
ค่ะ
ก็เลยที่มาของวัดหนัง
ค่ะ
สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพระศรีสันเพชรหรือว่าพระเจ้าท้ายสระ
อืม
นะครับม
ปลายอียุธยา
ปลายกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับก็คือ
ค่ะ
ว่ากันว่ามีจารึกในระฆังด้วย ว่าวัดหนังเนี่ย
อ๋อ
สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาพุทธศักราช 2260
ค่ะ
เพราะว่าจารึกไว้ในระฆังหรืออาจจะ
อืม
เก่าแก่กว่านั้นก็เป็นได้มา
พระอาจารย์ขาเรื่องของสถาปัตยกรรมส้มว่าก็มีความโดดเด่นเพราะว่าเห็นว่าเป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยผสมจีนตรงนี้พระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่ทำไมถึงเป็นเช่นนี้คะ
ครับ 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 ใช่ใช่ ครับคือเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์มีความเกี่ยวข้องในเรื่องการค้าขายกับคนจีน
ค่ะ
ร่องเรือค้าขายกับคนจีนแล้วพระองค์เนี่ยมาพำนัก
อืม
ตั้งค่ายที่วัดราชวรสารามหรือว่าวัดจอมทอง
ค่ะ
อยู่ทางฟากโน้น
อ๋อ
ก็จะมีวัดหนึ่งชื่อว่าวัดจอมทอง
ค่ะ
แม้พระองค์ ได้ตั้งค่ายได้อะไรสำเร็จพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ย มีพระราชศรัทธาในวัดนี้เป็นอย่างมาก
ค่ะ
จึงทรงสถาปนาวัดจอมทองเป็นวัดราชโอรสาราม
อื ม
แต่เนื่องด้วยวัดหนังก็มีความเกี่ยวข้องกับราชนีกูล
ค่ะ
ของพระชนนีคือพระศรีสุลาลัย ตอนที่สถาปนาวัดแล้ว พระองค์ก็ยังมาสถาปนาวัดหนังด้วย
ค่ะ
ศิลปะของวัดหนังกับวัดราชโอรสจึงมีความเกี่ยวข้องเหมือนกับจะออกมีสไตล์จีนผสมเพราะว่าพระองค์มีความเกี่ยวข้องค้าขายกับคนจีน
จีนเหมือนกัน ค่ะ
อย่างเช่นมีเก๋งจีน
ค่ะ
มีตุ๊กตาอับเฉาอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่
อา
เดินเข้ามาจะเห็นตรงศาลาร้อยปี
ค่ะ
หรือว่าศาลา
อ๋อ
ที่ทางเดินเข้ามาพระอุโบสถนะครับก็จะมีตุ๊กตาอับเฉามีศิลปะที่เป็นเก๋งจีนนั่นคือมีความเกี่ยวข้องกับวัดราชโอรส
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่พระองค์นั้นเหมือนกับว่า ค้าขายเสร็จแล้วก็จะนำตุ๊กตาหินพวกนี้ถ่วงเรือกลับมาด้วย
ค่ะ
นะครับพอถ่วงเรือกลับมาแล้วก็เอามาไว้เป็นที่สักการะบูชาตามวัดวัดหนังจึงได้รับอานิสงส์มาด้วย
ค่ะ ค่ะ
จึงมีออกแบบศิลปะจีนด้วย
อ๋อมิน่าล่ะค่ะพระอาจารย์ค่ะเห็นว่าที่หน้าบันเนี่ยเป็นแกะสลักเป็นรูปดอกโบตั๋นหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นศิลปะจีนแล้วก็พระอุโบสถหลังนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็ว่ากันว่าสถาปนาโดยพระบาทสมเด็จถูกสร้างขึ้นมาโดยพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ในคราวที่พระองค์สถาปนาวัดหนังเป็นพระรามหลวงแล้ว
ค่ะแล้วก็จะมีตรงเนี้ยค่ะด้านข้างเนี่ยค่ะพระอาจารย์ค่ะเป็นพระปรางมีความสำคัญยังไงคะ
ครับ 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 พระปรางเนี่ยว่ากันว่าเป็นศูนย์กลางของเขตพุทธวาส เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
ในคราวที่ในหลวงรัชกาลที่5พระองค์นั้นถวายพระเดชพระคุณพระภาวนาโกศลเถระคือหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรนั้นสมัยนั้นเป็นเจ้าอาวาสรูปที่5ในคราวที่สถาปนาเป็นพระรามหลวงแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีปรากฏเจ้าวาดเลยนะว่าเป็นชื่อองค์ใดหรือใครเป็นผู้สร้างวัดหนังแต่พอสถาปนาวัดหนังเป็นพระรามหลวงแล้วเนี่ย
ค่ะ
จึงมีรายนามเจ้าวาดตั้งแต่รูปที่1คือพระนิโรธรังสี พระโพธิวงศาจารย์พระราชกวี พระครูสังวฤตกินทรีแล้วก็มาถึงพระเดชพระคุณพระภาวนาโกศลเถระหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรในคราวครั้งนี้
อืม
หลวงปู่เอี่ยมท่านได้พระบรมสารีริกธาตุ โดยการถวายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ผู้ทรงพระคุณประเสริฐ พระองค์น้อมถวายหลวงปู่เอี่ยมไว้พระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมก็เลยบอกว่า ถวายท่านไว้แล้วจะต้องสร้างสถูปหรือเจดีย์
ค่ะ
บรรจุไว้ในสถูปเจดีย์เพื่อให้สาธุชนทั้งหลายได้กราบสักการะบูชาคุณโยมส้ม
อืม
และทีนี้ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็เลย มอบให้แก่อดีตเจ้าวาดต่อมาคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมศรีลาจารย์ หลวงพ่อพระธรรมศรีลาจารย์ก็มอบให้มาถึงท่านเจ้าคุณปัจจุบันคือท่านเจ้าคุณพระวิเชียรโมลี
ค่ะ
รองเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าวาดวัดหนังราชวรวิหารรูปปัจจุบัน จึงทำพิธียกช่อฟ้า บูรณะพระอุโบสถพร้อมด้วยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
ขึ้นสู่พระปรางด้วย
ค่ะ
โดยประธานยกครั้งนั้นคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อ๋อ
นั่นคือที่มาของศูนย์กลางให้เห็นว่าพระปรางหลังนี้พระปรางองค์นี้สร้างขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของพุทธาวาสระหว่างพระอุโบสถกับพระวิหาร
อื
เหมือนเขาพระสุเมน
ม ค่ะ
เขาพระสุเมนอยู่ใจกลางตามคติความเชื่อของไตรภูมิพระร่วงจะมีเขาพระสุเมนอยู่ตรงกลางนั่นคือความสำคัญโดดเด่นในเขตพุทธาวาสและยังมีพระบรมสารีริกธาตุที่ในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ ค่ะ
5พระองค์นั้นถวายไว้เป็นพุทธบูชานั่นเอง
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ขาส้มทราบมาว่าที่วัดแห่งนี้พระประธานมีความงดงามเป็นอย่างมากแล้วก็โดดเด่นต่างจากวัดอื่นๆเลยอยากจะให้พระอาจารย์พาเข้าไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ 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 ได้ครับ ครับยินดีครับยินดีครับครับ
ค่ะงั้นเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะเชิญพระอาจารย์ค่ะ
ได้เจริญพรเชิญอาจารย์เจริญพรครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้พระอาจารย์นำเราเข้ามาภายในพระอุโบสถแล้วนะคะซึ่งภายในเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปพระประธานด้วยพระอาจารย์ค่ะเล่าที่มาของพระประธานองค์นี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ เจริญพร สำหรับพระประธานวัดหนังเป็นพระพุทธรูป
ค่ะ
ศิลปะสุโขทัย นะครับหล่อด้วยโลหะ
ค่ะ
เป็นโลหะสำริดและก็โดยช่างศิลปะสุโขทัย
ค่ะ
ไม่มีปรากฏนามว่าพระนามว่าอะไร
อ้าว
แต่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อสุโข
อ๋อหลวงพ่อสุขโขก็คือเป็นนามนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่เป็นนามว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย
ก็คือตั้งกันเอง ค่ะ
นะครับสร้างสมัยสุโขทัย
ค่ะพระอาจารย์ค่ะแต่ที่สงสัยต่อไปก็คือปกติเนี่ยฐานชุกชีเนี่ยปกติจะไม่สูงขนาดนี้ทำไมที่นี่ถึงได้มีฐานที่สูงขนาดนี้คะ
ครับ ครับ ครับศิลปะเช่นนี้นะคุณโยมส้มศิลปะแบบนี้ว่ากันว่าเป็นศิลปะโดยช่างสุโขทัยตอนปลายกับอยุธยาตอนต้น
ค่ะ ค่ะ อืม
และก็ที่สร้างนี่ฐานสูงเช่นนี้สันนิษฐานว่าเสมือนหนึ่งว่าพระพุทธองค์นั้นทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
อืม ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยพระอัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะและพระอัจฉชิ
ค่ะ
เสมือนหนึ่งว่าพระองค์นั้นแสดงพระธรรมเทศนาอยู่บนบัลลังก์
ค่ะ
แล้วโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่นั่งฟังธรรมอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
แล้วก็ ในส่วนข้างล่างสุดนี้จะมีตาลปัตรแบบพัดยศ
ค่ะ
ว่ากันว่า ถวายไว้โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แต่ตอนนี้ทางช่างได้เอาไปบูรณะเพราะว่ามีความทรุดโทรม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นี่คือศิลปะที่สร้างสูงเพราะว่าเสมือนหนึ่งว่าพระองค์นั้นแสดงธรรมอยู่บนบัลลังก์
ค่ะ
ก็เลยสร้างเป็นสูง
อืม
ครับแล้วก็ด้านข้าง จะเห็นความ
ค่ะ
ศิลปะที่เห็นด้านข้างคือลายดอกไม้ที่ร่วง
ค่ะ
ว่ากันว่าเป็นลายดอกไม้ที่ร่วงมาจากสวรรค์
อืม ค่ะ
ให้มองเห็นสัจธรรมของชีวิตว่าสรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ว่า อ
ให้เห็นให้เรามองเข้ามาว่าเรากราบพระประธานเนี่ยให้ใจเป็นสุขแต่ให้เรามองเห็นในชีวิตว่าดอกไม้ที่ร่วงลงมาเหมือนชีวิตคนเรานั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปใช่ครับเป็นศิลปะแบบนี้ให้เห็น
ืม ค่ะ ค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปโอ้โฮ
ครับ
แค่ภายในพระอุโบสถเรายังได้รับหลักธรรมแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่จบแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาเราไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นพระเดชคุณหลวงปู่เอี่ยมเป็นเจ้าวาดเป็นอดีตเจ้าวาดรูปที่5นะครับว่ากันว่าเป็นพระมหาเถระผู้
ค่ะ ค่ะ อืม
ทรงคุณูปการต่อวัดต่อพระศาสนาและก็ยังเป็นที่เคารพศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐด้วย
ค่ะ ค่ะโอ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากทราบประวัติความเป็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็วัตถุมงคลด้วยนะคะที่แบบเป็นที่เป็น
ใช่ใช่ ใช่
ชื่อมีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียว
มีชื่อเสียงมากและก็เป็นที่เคารพบูชาของคนที่นับถือในปัจจุบัน
สำหรับวัดหนังแห่งนี้ ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพระอาจารย์นะคะจะพาเราไปที่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ยินดีเจริญพร
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เจริญพรครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรามาถึงพิพิธภัณฑ์การศึกษาวัดหนังราชวรวิหารแห่งนี้แล้วนะคะและตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์ไพฑูรย์หรือว่าอาจารย์ป้อมซึ่งท่านจะเป็นผู้ให้ข้อมูลในส่วนนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณวัดหนังนะครับเป็นพื้นที่เก่าของกุฏิหลวงปู่เอี่ยม
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะมีข้าวของที่จัดแสดงเอาไว้ให้ชมกันชั้นล่างจะเป็นของใช้ชาวบ้านแต่พอเราขึ้นมาชั้นบนเราจะพบกับข้าวของเครื่องใช้สมัยหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ของของท่านด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
กับของที่รัชกาลที่5ทรงประทานเอาไว้
ค่ะ อ๋อ
นะครับน่าสนใจมากนะครับลองขึ้นไปชมกันดู
วิไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่ไพฑูรย์นำเลยค่ะ
นะครับ ครับผมเชิญครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้พระอาจารย์แล้วก็อาจารย์ป้อมนะคะพาเราขึ้นมาบนชั้น2แล้วของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อาจารย์คะบนนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ ครับชั้นบนของพิพิธภัณฑ์วัดหนังนะครับจุดแรกที่เรามาถึงจะมีป้ายของวัดหนังอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คำว่าวัดหนังนี่เป็นอมตะนะครับชื่อเดียวมาแต่ดั้งเดิมแล้วก็ป้ายนี้ยังระบุจังหวัดธนบุรี
อมตะเลย ค่ะ โอ้ย
นะครับ
ป้ายนี้สมัยไหนคะเนี่ย
ทำขึ้นเมื่อพ.ศ. 2493นะครับครับก็ใช้ไม้จากฝาโลงทำ
ค่ะ
ในความ ของวัดก็จะใช้อย่างนี้เป็นไม้ฝาโลงทำนะครับ
ฝาโลง
ครับเป็นป้ายเก่าแก่ของวัดเลย
ฝาโลงที่ว่าก็คือโลงศพอะเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นบนพื้นที่ในเนี้ยมีความสำคัญยังไงบ้าง
ก็ชั้นบนทั้งหมดเลยเนี่ย
มีอะไรเกี่ยวข้องบ้างคะ
ตรงพื้นที่เรายืนอยู่นี้ก็เป็นพื้นกระดานสมัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็รวมทั้งฝาอาคารนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับก็เป็นฝาของสมัยหลวงปู่เอี่ยมซึ่งเอามาประกอบอนุรักษ์เอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีระฆังโบราณนะครับจารึกนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
นี่ อ๋อ
300 กับ 5 ปีแล้วปัจจุบันนี้เป็นระฆังสมัยอยุธยา
เป็นระฆังของวัดแห่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเก็บอนุรักษ์เอาไว้ ครับผมครับ
อ๋อแต่ว่าเรามาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็อยากมารับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมเพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็มีวัตถุมงคลด้วย
ใช่ครับ ครับ
ให้อาจารย์ป้อมเล่าเรื่องราวและพาไปที่ห้องของท่านหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับห้องของท่านจะอยู่ถัดไปตรงจุดนั้นครับ
ค่ะอยากไปแล้วค่ะอาจารย์ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
นะครับ ครับเชิญครับเชิญ
เลยครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราเข้ามาภายในห้องนะคะซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งนะคะของหลวงปู่เอี่ยมรวมถึงยังมีภาพนะคะของอดีตเจ้าอาวาสแต่ละท่านด้วย
ครับ ครับ
อาจารย์ขาอาจารย์ป้อมช่วยเล่า
ครับ
ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เอี่ยมให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับหลวงปู่เอี่ยมนี่ท่านถือกำเนิดในรัชกาลที่3นะครับประมาณพ.ศ.
ค่ะ
2375นะครับแล้วก็ มีอายุยืนยาวถึง94ปี
อืม
ท่านมามรณภาพเอาในสมัยรัชกาลที่6ครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดหนังในช่วงรัชกาลที่5
อ๋อ ค่ะ
พระองค์ทรงให้ความนับถือกับหลวงปู่เอี่ยมเป็นอย่างมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สมัยนั้นท่านจะเรียกว่าหลวงปู่เฒ่าหรือเจ้าคุณเฒ่า
ค่ะ
คือท่านมาพบหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยก็คือชราและเป็นพระผู้เฒ่าเราก็จะเรียกเป็นชื่อว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้ห้องนี้ก็จะรวมข้าวของเครื่องใช้ของท่านนะครับรวมถึงข้าวของที่รัชกาลที่5หรือรัชกาลรัชกาลที่5ทรงพระราชทานมาด้วยนะครับแต่ก็เป็นของที่เก็บอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ของพระราชทานในรัชกาลที่3เรื่อยมานะครับ
ค่ะ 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 อืม
รวมทั้งเรื่องราวของอดีตเจ้าวาดรูปต่อๆมาก็จะรวมไว้ในห้องนี้ทั้งหมด
อาจารย์ค่ะเนี่ยส้มได้ยินมาประโยคนึงนะคะพระอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ
คือมีประโยคนึงเขาพูดกันว่า ใครหนังไม่เหนียวเนี่ยอย่ามาเที่ยววัดหนังอยากทราบที่มามากเลยว่าคำนี้หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็ผมตอบแล้วกันก็ มันเป็นคำเหมือนเป็นสโลแกนหรือเป็นคำพูด
<chuckles>
ที่ชาวบ้านเขาจะพูดกันน่ะทั้งวัยรุ่นอะไรก็ดีว่า
ค่ะ
เหมือนแบบถ้าเป็นนักเลงเนี่ยจะต้องมีพระหลวงปู่เอี่ยมแล้วหนังจะเหนียว
ค่ะ
ไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดนะครับเป็นแค่คำพูดกัน
ค่ะ อ๋อ
ในกลุ่มของคนที่นับถือเรื่องวัตถุมงคลนั่นแหละ
วัยรุ่น ค่ะ
นะครับจะเหนียวหรือไม่ไม่ทราบนะครับ
<chuckles>
ครับ
โอ้โฮพอพูดถึงเรื่องของหนังไม่เหนียวปุ๊บเนี่ยทำให้นึกถึงอย่างที่อาจารย์ป้อมบอกว่าวัตถุมงคล
ครับ
คือวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยแล้วคนอยากได้มากๆคือ
ครับ ก็จะมีอย่างที่เราเห็นข้างบนเนี่ยจะมีรูปเหรียญกับพระปิดตานะครับ
รุ่นไหนคะ ค่ะ
ปิดตาและปิดทวารนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าสองอย่างนี้แล้วคนวัดหนังหรือว่าคนทั่วๆไปนับถือจะต้องมีไว้บูชา
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถามเรื่องราคาของเขาที่จะบูชาเนี่ย อาจจะมีราคาสูงในแวดวงนะครับในแวดวงของเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ที่วัดหนังเราก็มีให้บูชาแต่ว่าจะเป็นในรุ่นต่อๆมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ราคาก็จะไม่สูงเหมือนที่เขาโปรโมทกัน
อื
ครับก็จะมีนะฮะพระปิดตากับเหรียญ
ม ค่ะ
นะครับ
สงสัยเรื่องของพระปิดตายันยุ่งอธิบายหน่อยได้ไหมคะคือยังไงคะสำหรับคน
คือพระปิดตาจริงๆตามประวัติเข้ามาจากพระสังกัจจายน์สังกัจจายน์เจ้าอินอ้วนเนี่ยเวลาท่านเข้าฌานท่านจะนั่งขัดสมาธิแล้วก็ยกมือปิดตาลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนี้ทางวัดหนังหรือว่าวัดอื่นๆก็มีนะที่ทำพระปิดตาลักษณะนี้แต่ทางเราก็จะมาใส่ยันให้ล้อมองค์เต็มไปหมดทั้งหน้าทั้งหลังจนดูยุ่ง
ค่ะ อื ม ค่ะ
ยุ่งไปหมดเรียกว่ายันยุ่งแต่จะปิดทวารในร่างกายเราทั้งหมด
<chuckles>
อาจจะปิดสิ่งไม่ดีที่เข้ามาไม่ใช่ว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
บูชาแล้วจะกันอะไรโรคโชคลาภไม่เข้ามาไม่ใช่ปิดตามองไม่เห็นก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ
มันเป็นอุบายของท่านในการทำเข้าฌานลักษณะนี้
ค่ะ
อาจจะเป็นปิดตามหาราช เพราะว่าพระสังกัจจายนี่ท่านเป็นผู้ที่มีลาภใช่ไหมฮะ
อืมรวยอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะอ๋อ
ใช่ครับเจริญพรเป็นผู้ที่มีลาภมีโชคลาภ
สมัยก่อนจะเดินทางไปไหนพระพุทธเจ้าจาริกไปไหนเนี่ยพระเจ้าต้องให้พระสังกัจจายไปด้วย
ค่ะ
ไปที่ไหนก็ที่นั่นก็เจริญหมด
ค่ะ
อยู่อุดมสมบูรณ์
มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงทำไมคนถึงอยากจะครอบครองเอาไว้มากเลยอะคะ
ครับ ก็คงจะเหมือนวัตถุมงคลหลายๆวัดที่มีชื่อเสียงวัดหนังก็เป็นวัดหนึ่งนะครับตั้งแต่สมเด็จโตวัดระฆังมา
ค่ะ ค่ะ
อะไรลงมาหลวงพ่อ ปานหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงปู่เอี่ยมเราก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่หายากนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นว่ารุ่นโบราณ
ค่ะ
โบราณก็ตั้งแต่พ.ศ. 2467
โอ
เรื่อยมานั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นของเก่าเขาก็จะเสาะหากัน
้ ค่ะ
ครับผม
ไหนๆวันนี้เราได้มาอยู่กับทั้งพระอาจารย์สาริกาแล้วก็
ครับ ครับ
พี่อาจารย์ไพฑูรย์หรือว่าอาจารย์ป้อมด้วยอาจารย์ค่ะคือแบบ
ครับ ครับ
อยากจะคือได้ ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็อยู่ที่วัดหนังแห่งนี้
ครับ
ฝากช่วยถ่ายทอดความเป็นหลวงปู่เอี่ยมให้เราฟังสั้นๆได้ไหมคะว่าท่าน มีความ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์มี พุทธคุณอะไรยังไงบ้าง
ถ้าพูดในตามความเป็นจริงเท่าที่ผมเกิดและโตมากับวัดหนังเนี่ยรวมทั้งในการได้บวชเรียนอยู่จนมาถึงได้มา ทำพุทธภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ย ก็เท่าที่ทราบในประวัติของท่านเนี่ยท่านจะเป็นผู้มักน้อยสันโดษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะไม่มีเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์นั่นหรอกอยู่ที่การปฏิบัติที่เป็นพระเนี่ยต้องอยู่ในวินัยในศีลในตลอดไม่มีส่วนอื่นที่นอกเหนือไปกว่านั้น
ค่ะ อืม
นะครับแต่โดยหลักท่านจะสอนให้ตั้งอยู่ในความดี นะครับสมถะเรียบง่ายนะครับอยู่เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเพราะในหนังสือประวัติที่เขียนไว้เนี่ย
ค่ะ
ท่านเคยพูดไว้กับหลานว่าเจ้าจงเป็นคนเลี้ยงง่าย ก็เหมือนคำสอนพระพุทธเจ้าเหมือนกันพระองค์ตรัสว่าเราเป็นผู้เลี้ยงง่ายการเป็นพระภิกษุ
ค่ะ
นะฮะหรือเป็นฆราวาสก็ดีกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็อยู่ในศีล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของฆราวาสนะฮะฆราวาสธรรมนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็ได้ข้อคิดคติธรรมนะคะจากหลวงปู่เอี่ยมรวมถึงได้มารับทราบเรื่องราวความเป็นมาของวัดหนังได้มารับทราบประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เอี่ยมความศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลด้วยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ป้อมมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ ครับ
ส่วนในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังข้อคิดคติธรรมจากพระอาจารย์สาริกากันต่อนะคะในเรื่องของการที่เราจะเริ่มต้นชีวิตให้ดีรับปีใหม่เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงหน้าช่วง Talk to ธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะช่วง Talk to ธรรมนะคะช่วงนี้พระอาจารย์นั้นจะมาให้ข้อคิดคติธรรมกับเรานะคะในการเริ่มต้นชีวิตให้ดีรับปีใหม่เพราะว่าเราทุกคนก็เพิ่งจะผ่านพ้นช่วงปีใหม่มาได้ไม่กี่วันนี้เองนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะผ่านพ้นปีใหม่มาทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเราจะลืมเรื่องไม่ดีทิ้งไปแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังคติธรรมจากพระอาจารย์กันในการเริ่มต้นชีวิตให้ดีรับปีใหม่กันนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรค่ะ เจริญพรโยมส้มและก็เจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ธรรมะก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาจะนำมาฝาก ในช่วง ระยะเวลานี้ก็คือ ท่านทั้งหลาย การดำเนินชีวิตทั้งหลายต้องประกอบไปด้วยธรรมะ คือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็อันที่สองก็คือระเบียบวินัย คือข้อคิดหรือว่าแบบแผนในการดำเนินชีวิตคนเรานั้น จะอาศัยธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต จะอาศัยระเบียบวินัยเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ก็ต้องอาศัยศีลห้าคุณโยมส้ม ศีลห้าเป็นองค์ประกอบในการดำเนินชีวิตของเรา หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่กล่าวร้าย เช่นพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเป็นต้น และก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทั้งหลายถ้าเรารักษาศีลห้าได้ ก็จะเป็นธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เป็นระเบียบวินัยแบบแผนในการดำเนินชีวิต เรียกว่าเราจะมีกายที่พัฒนาดีแล้ว กายพัฒนาดีแล้ว ศีลพัฒนาดีแล้วจิตพัฒนาดีแล้วและปัญญาพัฒนาดีแล้ว โดยภาษาบาลีว่า ภาวิตกายโย เรียกว่ากายที่พัฒนาดีแล้ว ภาวิตะสีโลก็คือศีลที่พัฒนาดีแล้ว ภาวิตะจิตโตก็คือจิตที่พัฒนาดีแล้ว ส่วนอันสุดท้ายคือภาวิตะปัญโยก็คือปัญญาที่พัฒนาดีแล้ว ถ้าเราพัฒนาได้เช่นนี้ จะดำเนินชีวิตในช่วงไหนไม่ว่าจะปีใหม่หลังปีใหม่ ถ้าเรามีธรรมะเหล่านี้เป็นเครื่องในการพัฒนาชีวิต อยู่ที่ไหนเราก็จะมีแต่ความสุข มีศีลเป็นสะพาน มีทานเป็นเสบียง ถ้าเรามีเช่นนี้แล้วก็เหมือนถึงว่าเรามีความดีติดตัว เหมือนหนึ่งว่าถ้าเราจะได้ความดี เราก็ต้องอาศัยความดีไปต่อความดี อยากได้รอยยิ้มจากเขาเราต้องยิ้มให้เขาก่อน อยากได้คุณงามความดีเราต้องรู้จักสร้างคุณงามความดี นั่นคือให้เห็นว่าคุณงามความดีที่เราสร้างไว้สิ่งไหนที่ล่วงเลยมาแล้วมันเป็นอดีตไม่สามารถย้อนกลับมาได้ก็ปล่อยให้ผ่านเลยไป อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั่นคือการของอนาคต เราคาดหวังอะไรไม่ได้ แต่ปัจจุบันที่จะทำให้เราสำเร็จประโยชน์ได้นั่นคือภาวะในปัจจุบันที่เราควรพัฒนาตัวเอง 1. พัฒนากาย 2. พัฒนาศีล 3. พัฒนาจิต และ 4. พัฒนาปัญญา ถ้าพัฒนาใน4ด้านนี้ก็จะทำให้เรานั้น มีธรรมะ ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขเรียกว่ามีศีลเป็นสะพาน
ค่ะ
มีทานเป็นเสบียงใช่เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็จะไม่ต่ำกว่าคนชีวิตเราก็จะไม่จนกว่าใคร นี่คือให้เห็นว่า สะท้อนกลับมาว่าให้เราทำพูดคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆ
ค่ะ
คิดอะไรที่มันเป็นกุศลควรคิดคิดอะไรที่เป็นอกุศลไม่ควรคิดแบบนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทำพูดคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆเป็นสะท้อนเห็นว่าเราเกิดมาในโลกมนุษย์ จะอยู่ในสถานะไหน จะอยู่ในอาชีพอะไร จะอยู่ในบรรทัดฐานสังคมแบบไหนสิ่งสำคัญคือสร้างความดีคุณงามความดีให้ติดตัวเราไปเสมือนหนึ่งว่าเราเกิดมาในโลกใบนี้ ชีวิตเป็นของน้อย ชีวิตไม่ยืนยาว เพราะนั้นธรรมะที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นธรรมะให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัทนำไปคิดพิจารณาว่าทำพูดคิดดีแล้วหรือยัง
โอ้
เจริญพร
คุณผู้ชมขาวันนี้เนี่ยคือส้มได้ข้อคิดคติธรรมมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ในสิ่งที่แบบผ่านมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วแต่เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้และการที่จะทำความดีนั้นทำได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำดีการพูดดีการคิดดีและท่านพระอาจารย์เนี่ยก็ให้ข้อคิดว่าในเรื่องของเราควรจะมีศีลเป็นสะพานแล้วก็มีทานเป็นเสบียง
ใช่ ใช่ เป็นเสบียง
เพื่อที่จะไว้เป็นการทำความดีแล้วก็ต่อความดีต่อไปอีกโอ้โหวันนี้ได้หลักธรรมในการเริ่มต้นชีวิตให้ดีรับปีใหม่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
เจริญพรสาธุ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเรื่องราวประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับวัดหนังราชวรวิหารแห่งนี้มากมายเลยทีเดียวนะคะรวมถึงยังได้รับทราบถึงคติธรรมในการเริ่มต้นชีวิตให้ดีรับปีใหม่อีกด้วยโอ้โหคุณผู้ชมชมรายการของเราจนลืมไปหรือเปล่าคะว่าจะต้องรีบตอบคำถามนะคะวันนี้เราถามคุณผู้ชมนะคะไปว่าพระประธานที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถวัดหนังราชวรวิหารแห่งนี้มีนามว่าอะไรค่ะคุณผู้ชมที่ตอบได้ถูกแล้วก็ตอบได้รวดเร็วที่สุด3ท่านแรกนะคะจะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการค่ะรีบตอบเข้าไปเลยนะคะที่ช่องคอมเมนต์ทาง Facebook Live TV5 HD Online เข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรมค่ะคุณผู้ชมรีบตอบตอนนี้ก็ยังทันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะติดตามชมรายการเที่ยวทางธรรมได้ใหม่ค่ะทุกวันจันทร์นะคะเวลา 11 นาฬิกาทาง TV5 HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะแล้วก็สามารถรับชมพร้อมกันทางออนไลน์ได้นะคะทาง Facebook Live TV5 HD Online และชมย้อนหลังได้ทาง YouTube TV5 HD Online ค่ะวันนี้ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ